สวัสดีค่ะ หมอกิฟนะคะ แพทย์หญิงอติพรชัยวงศ์ค่ะ หมอเป็นสูตินรีแพทย์นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการติดเชื้อของทารกในครรภ์นะคะ โดยทารกในครรภ์เนี่ยสามารถที่จะติดเชื้อ ได้นะคะ และก็จะทำให้มีความผิดปกติด้านโครงสร้างได้ ความผิดปกติที่เจอได้นะคะ ได้แก่การมีรกที่ใหญ่ผิดปกตินะคะ การมีน้ำที่ท่วมอยู่ในบริเวณท้องของทารกนะคะ การมีแคลเซียมที่หัวของทารกแล้วก็ที่บริเวณตับม้ามนะคะ หรือแม้กระทั่งการที่ทารกมีน้ำท่วมปอดท่วมหัวใจ แล้วก็มีภาวะโพรงสมองเนี่ยมีน้ำโตผิดปกตินะคะ ทารกเนี่ยจะสามารถติดเชื้อได้อย่างไรนะคะ อย่างเดียว อย่างไม่ใช่อย่างเดียว อย่างหลักๆเลยที่ทารกสามารถติดเชื้อได้ก็คือติดจากมารดาเนี่ยแหละค่ะ ถ้าเกิดว่ามารดาไม่นำเชื้อไปสู่ทารกเนี่ย ทารกก็โอกาสน้อยมากที่จะติดนะคะ โดยนอกจากจะติดจากมารดาตอนที่ทารกอยู่ในท้องแล้วเนี่ย ก็ยังสามารถติดตอนคลอดแล้วก็หลังคลอดได้อีกนะคะ ที่ง่ายที่สุดเลยหลังคลอดเนี่ย ก็จะไม่ได้ติดจากทั้งมารดาอย่างเดียวแล้วนะคะ ก็อาจจะติดจากสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ เช่น คนที่มาเยี่ยมนะคะ หลังคลอดนะคะ หรือแม้กระทั่งการสัมผัสนะคะ การสัมผัสเชื้อนะคะ ที่ที่คนอื่นนำพาไปนะคะ หรือแม้กระทั่งการผ่านทางน้ำนมไปนะคะ ทีนี้เชื้อที่ จำเป็นที่คุณแม่ๆเนี่ยจะต้องรู้จักเนี่ยคืออะไรนะคะ ก็เขาจะมีตัวย่อทางการแพทย์นะคะ เรียกว่า TORCH infection นะคะ TORCH เนี่ย สะกดว่า T O R C H นะคะ T ตัวแรกเนี่ยคืออะไรก็คือเชื้อ Toxoplasmosis นะคะ ที่หมอได้เคยพูดไปเมื่อ อี พี ที่แล้วนะคะ ที่เชื้อตัวนี้จะเกี่ยวข้องกับการเลี้ยงแมวนะคะ แล้วก็เชื้อเนี่ยก็จะผ่านมาจากทาง อึของแมวที่มีเชื้อของ ตัว Toxoplasmosis นะคะสองนะคะก็คือตัว O นะคะ O เนี่ยมาจากอะไรก็คือ outer นะทั่วๆไปอาจจะเป็นซิก้าไวรัสที่ทำให้เด็กหัวเล็กเนี่ยก็ได้นะคะ ซึ่งมันก็จะนำพามาจากยุงนะคะ ก็สามเนี่ย T O R ใช่ไหมคะ อ่า R นะคะ R คือเชื้ออะไร เชื้อรูเบลล่านะคะ อันนี้ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างร้ายเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่ามารดาติดขณะตั้งครรภ์นะคะ แล้วก็ C เนี่ยก็คือ ซี เอ็ม วี นะคะ เป็นเชื้อที่ค่อนข้างเจอบ่อยเลยเรียกได้ว่าเจอบ่อยที่สุดเลยในหญิงตั้งครรภ์นะคะ H ตัวสุดท้ายก็คือ Herpes simplex virus หรือว่าเชื้อเริมนะคะ ทีนี้ เชื้อเนี่ยจะติดได้มากที่สุดช่วงไหน เขาก็มีงานวิจัยออกมาแล้วนะคะ ว่าการติดเชื้อของทารกในครรภ์เนี่ยติดได้มากที่สุดช่วงไตรมาสที่สามของการตั้งครรภ์นะคะ เรียกว่าก็คือใกล้ๆคลอด แต่ว่าติดไตรมาสไหนแล้วจะมีโอกาสที่ทำให้เกิดความผิดปกติของทารกในครรภ์และความรุนแรงมากที่สุด ต้องบอกว่าไตรมาสแรกนะคะ ยิ่งช่วงไตรมาสแรกที่แม่ๆไม่รู้ตัวว่าตั้งครรภ์เลยเนี่ยก็อาจจะนำพาเชื้อไปสู่น้องได้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไตรมาสแรกเนี่ยเป็นช่วงที่ทารกเขาสร้างอวัยวะนะคะ แล้วเขาก็มีการพัฒนาอวัยวะต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงที่ท้องอ่อนๆเนี่ยจำเป็นเลยนะคะ ที่จะต้องระวังรักษาสุขภาพให้ดี วิธีการง่ายๆในการป้องกันการติดเชื้อจากคุณแม่ไปสู่ทารกในครรภ์นะคะ หนึ่งนะคะ ก็คือต้องล้างมือให้สะอาดนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ล้างมือเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลยนะคะ ล้างด้วยสบู่หรือน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ สองนะคะ งดกินอาหารสุกๆดิบๆนะคะ คืออาจารย์ของหมอก็ได้เคยพูดไว้ว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาอายุยืนเนาะ เขาชอบกินปลาดิบนะ แต่ว่าเวลาเขาท้องอ่ะ เขาเลิกกินปลาดิบนะคะ ก็ให้ไปคิดดูเองแล้วกันว่า อืม ทำไมเขาถึงไม่กินปลาดิบเนาะอาหารสุกๆดิบๆเนี่ยมันก็อาจจะนำเชื้อบางตัวไปสู่ทารกได้นะคะ เช่นเชื้อลิสทีเรียนะคะ ก็มีความรุนแรงกับทารกเหมือนกันนะคะ แล้วก็สามก็คือหลีกเลี่ยงนะคะ การไปสัมผัสกับอึแมวนะคะ หรือว่าเอ่อการที่เอ่อแบบปล่อยแมวออกไปเล่นนอกบ้านอะไรประมาณนี้ ก็คือพยายามจะแบบจำกัดที่หน่อยนะคะ เพราะว่าก็จะได้ลดการเอ่อป้องกันการติดเชื้อ ท็อกโซพลาสโมซิสลงได้นะคะ แล้วก็เรื่อง day care ก็สำคัญนะคะ คุณครูที่ทำงานในโรงเรียนเด็กเล็กนะคะ หรือแม้กระทั่งว่าเอ่อคุณครูที่พี่เลี้ยงละกัน พี่เลี้ยงที่ดูแลเด็กเล็กอยู่นะคะ ก็มีโอกาสที่จะสัมผัสเชื้อ ซี เอ็ม วี ได้นะคะ ซึ่งซึ่งเชื้อ ซี เอ็ม วี ซี เอ็ม วี เนี่ยมันมันอาการมันน้อยมากในเด็กนะคะ แต่ว่ามันก็จะอาการรุนแรงในหญิงตั้งครรภ์นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะก็ต้องเป็นก็ต้องคอยระวังแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพของลูกน้อยในครรภ์ไว้ด้วยนะคะ